สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกยุโรปเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่า ไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ ยี่สิบสาม เตะกัน ห้า คู่ เอเวอร์ตันเปิดบ้านเสมอกับสเปอร์ไป สองสอง เจ้าบ้านได้ประตูจากแจ็คแฮร์ริสันกับจารอดแบทเวดส่วนทีมเยือนได้ สอง ประตูจากริชาร์ลิซอนเหมา สอง ไปเลย ไบรตันเปิดบ้านถล่มคริสตัลพาเลซไป สี่หนึ่ง ฮะ เจ้าบ้านได้ประตูจากลุยส์ดัง แจ็คฮินเชลวูด ฟาคุนโดโบนานอเต้ แล้วก็เจ้าเปโด ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากชองฟิลิปมาเตต้า เบอร์ลี่ก็เสมอกับฟูลแลมไป สองสอง ฮะ เจ้าบ้านได้ประตูจากดาวิดโฟฟาน่าครับ เหมาไป สอง ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากเจ้าปารินยา แล้วก็โรดิโกมูนิส นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับเสมอกับลูตันทาวน์ไปแบบสุดมัน สี่สี่ ฮะ เจ้าบ้านได้ประตูจากชอลองสตาฟเหมาไป สอง ที่เหลือมาจากคีแรนทิปเปีย แล้วก็ฮาวิบาน ส่วนทีมเยือนได้ประตูจากกาเบรียลโอโช ลอสบาร์คลีย์ จุดโทษของคาร์ลตันมอริส แล้วก็อิริยาอาเดบาโย ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็แพ้ให้กับทางแอสตันวิลล่าไปกระจุยครับ ศูนย์ห้า วิลล่าได้ประตูจากจอห์นแม็กกิน โอลิวัตคิน ลีออนไบลี่ ยูริติเลมอง แล้วก็อเล็กซ์โมเรโน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังเป็นลิเวอร์พูลมี ห้าสิบเอ็ด อันดับ สองถึงสี่ ครับ แมนซิตี้ อาร์เซนอล วิลล่า มีทีมมา สี่สิบหก ต่างกันแค่ประตูได้เสีย อันดับ ห้า สเปอร์มี สี่สิบสี่ อันดับ หก เวสต์แฮม สามสิบหก อันดับ เจ็ด แล้วก็ แปด เป็นไบรตันกับแมนยูมีทีมมา สามสิบห้า อันดับ เก้า นิวคาสเซิลมี สามสิบสาม ส่วนอันดับ สิบ เป็นเชลซีมี สามสิบเอ็ด ในขณะที่โซนตกชั้นยังเหมือนเดิม อันดับ สิบแปด เอเวอร์ตันมี สิบเก้า อันดับ สิบเก้า เบอร์ลี่มี สิบสาม แล้วก็บวยเป็นเชฟยูที่มี สิบ คะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นฮาแลนด์กับซาร่าที่ซัดไป สิบสี่ ประตู มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ ยี่สิบสาม คือวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้มี สี่ คู่ บอร์นมัธเปิดบ้านเจอฟอเรสต์ เชลซีพบวูฟ แมนยูจะเจอกับเวสต์แฮม แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ อาร์เซนอลเจอกับลิเวอร์พูล ส่วนคืนวันจันทร์ฮะคู่สุดท้าย เบรนท์ฟอร์ดก็จะเปิดบ้านเจอแมนซิตี้ เราขยับไปดูกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างดีกว่า นัดที่ สามสิบ เมื่อคืนนี้ สิบ คู่ แบล็กเบิร์นเปิดบ้านแพ้กับควีนส์ปาร์คไป หนึ่งสอง ไฮเดอร์ฟิลด์ถล่มเชฟเวนสี่ศูนย์ เฮาเอาชนะมิลวอลไป หนึ่งศูนย์ นอริชซิตี้ก็เฉือนเอาชนะโคเวนทรีซิตี้ไป สองหนึ่ง เปรสตันเอาชนะอิปสวิชทาวน์ สามสอง ลอตเทอร์แฮมก็แพ้เซาแธมป์ตันไป ศูนย์สอง สโต๊กแพ้เลสเตอร์ไป ศูนย์ห้า สวอนซีแพ้พรีมัส ศูนย์หนึ่ง วัตฟอร์ดแพ้คาร์ดิฟ ศูนย์หนึ่ง ส่วนเวสต์บรอมเอาชนะเบอร์มิงแฮมไป หนึ่งศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นเลสเตอร์ที่ทำแต้มนำโด่งไปแล้ว เจ็ดสิบสอง คะแนน อันดับสองเซาแธมป์ตันมี หกสิบเอ็ด อันดับสามลีด หกสิบ อันดับสี่อิปสวิช ห้าสิบเก้า อันดับห้าเวสต์บรอม สี่สิบแปด อันดับหกเป็นเฮาซิตี้มี สี่สิบห้า ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ ยี่สิบสอง ควีนส์ปาร์คมี ยี่สิบแปด อันดับ ยี่สิบสาม เชฟเวนมี ยี่สิบสาม แล้วก็บวยเป็นลอตเทอร์แฮมที่มี สิบเก้า คะแนน มาดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับ เกมที่ สามสิบ คู่สุดท้ายวันอาทิตย์นี้ สี่ กุมภาพันธ์ มิดเดิลสโบรก็จะเปิดบ้านเจอกับซันเดอร์แลนด์ตอน หนึ่งทุ่มนะฮะ ส่วนนัดถัดไปเกมที่ สามสิบเอ็ด ศุกร์หน้าเลยนะฮะ เชฟเวนเจอกับเบอร์มิงแฮม วันเสาร์หน้า สิบ กุมภาพันธ์ อิปสวิชเจอกับเวสต์บรอม แบล็กเบิร์นพบสโต๊ก คาร์ดิฟเจอกับเพรสตัน เฮาพบสวอนซี ลีดเปิดบ้านเจอลอตเทอร์แฮม มิดเดิลสโบรพบกับบริสตอลซิตี้ ควีนส์ปาร์คเจอนอริช เซาแธมป์ตันเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ ซันเดอร์แลนด์เปิดบ้านเจอพลีมัธ วัตฟอร์ดก็จะพบกับเลสเตอร์ แล้วก็วันอาทิตย์หน้านู้น โคเวนทรีซิตี้ก็จะเปิดบ้านเจอกับมิลวอลเป็นคู่สุดท้าย ข้ามไปที่ฝั่งสเปนนะลาลิก้านัดที่ ยี่สิบสาม เมื่อคืนนี้มี สี่ คู่ บาเลเซียเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียไป สองหนึ่ง กรานาดาเสมอกับลาสพามัส หนึ่งหนึ่ง อาราเบสแพ้บาร์เซโลนาไป หนึ่งสาม ส่วนคิโรนาเสมอกับเรอัลโซเซดัดไป ศูนย์ศูนย์ นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยจ่าฝูงตอนนี้ยังเป็นเรอัลมาดริดมี ห้าสิบเจ็ด อันดับสองกิโรนาห้าสิบหก อันดับสามบาร์ซ่ามี ห้าสิบ อันดับสี่แอตมาดริด สี่สิบเจ็ด อันดับห้าบิลบามี สี่สิบห้า นะ อันดับหกก็เป็นโซเซดัดที่มี สามสิบเจ็ด คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับ สิบแปด กาดิสมี สิบหก อันดับ สิบเก้า กานาดา สิบสอง แล้วก็บวยเป็นอัลเมเรียที่มี หก คะแนนเอง ส่วนโปรแกรมนัดต่อไปก็เริ่มที่คืนวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์นี้นะฮะมี สี่ คู่บียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอกาดิส โอซาซูน่าพบเซลตาบิโกเรเบติสเจอเกตาเฟ่แล้วก็บิ๊กแมตช์ระหว่างเรอัลมาดริดพบกับแอตมาดริดส่วนคู่สุดท้ายเตะคืนวันจันทร์ฮะราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจอกับทางเซบียา ไปกันที่ฝั่งเยอรมันบ้างฮะบุนเดสลีกานัดที่ ยี่สิบ เตะกัน หก คู่บาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคไป สามหนึ่ง โบคุมเสมอเอาส์บวก หนึ่งหนึ่ง ดาร์มสตัดแพ้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนไป ศูนย์สอง ไฟรบวกแพ้สตุตการ์ด หนึ่งสาม ไมน์แพ้เบรเมนไป ศูนย์หนึ่ง ส่วน เอฟ ซี โคโลนก็เอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไป สองศูนย์ ทำให้ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้เนี่ยอันดับหนึ่งไบเออร์เลเวอร์คูเซนเก็บไป ห้าสิบสอง อันดับสองไบเยิร์นตามมาติดๆที่ ห้าสิบ อันดับสามสตุตการ์ดมี สี่สิบ อันดับสี่ดอร์ทมุนด์ สามสิบเจ็ด อันดับห้าไลป์ซิก สามสิบสาม อันดับหกเป็นแฟรงก์เฟิร์ตที่มี สามสิบเอ็ด คะแนน ในขณะที่โซนตกชั้นอันดับสิบหกโคโลนมี สิบห้า อันดับสิบเจ็ด และก็สิบแปด เป็นไมน์กับดาร์มสตัดที่มีทีมละสิบเอ็ด คะแนน ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับเกมวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์อีก สอง คู่โวล์ฟสบวร์กเปิดบ้านเจอฮอฟเฟนไฮม์แล้วก็ไลป์ซิกพบกับอูนิออนเบอร์ลิน เปลี่ยนไปที่ฝั่งอิตาลีบ้างนะฮะเกาโชนัดที่ ยี่สิบสาม เมื่อคืน สี่ คู่ เอมโปลีเปิดบ้านเสมอเจนัวไป ศูนย์ศูนย์ อูดิเนเซ่เสมอกับบอนซ่า ศูนย์ศูนย์ โฟซิโนเน่แพ้เอซิมิลานไป สองสาม ส่วนโบโลญญาก็เอาชนะซาซูโลไป สี่สอง ไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดนะ อันดับหนึ่งยังเป็นอินเตอร์มี ห้าสิบสี่ อันดับสองยูเว่ ห้าสิบสาม อันดับสามเอซีมิลาน สี่สิบเก้า อันดับสี่อตาลันตา แล้วก็อันดับห้าอย่างโบโลญญามีทีมละสามสิบหก อันดับหกโรม่ามี สามสิบห้า อันดับเจ็ดแล้วก็แปดเป็นลาซิโอกับฟิออมีทีมละสามสิบสี่ ในขณะที่โซนตกชั้น อันดับ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับเวโรนา กายาลี เอมโปลีมีทีมละสิบแปด อันดับสุดท้ายซาแลร์นิตาน่ามี สิบสอง คะแนน ไปดูกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับวันอาทิตย์นี้ สี่ กุมภาพันธ์ สี่ คู่โตริโนเปิดบ้านเจอซาแลร์นิตาน่า นาโปลีพบเวโรนา อตาลันตาพบกับทางลาซิโอ แล้วก็คู่บิ๊กแมตช์ระหว่างอินเตอร์มิลานพบกับยูเวนตุสฮะ ส่วนคู่สุดท้ายเตะคืนวันจันทร์ โรม่าก็จะเปิดบ้านเจอกับทางกายาลี ไปแล้วเราบินไปปิดท้ายกันที่ฝรั่งเศสฮะ ลีกเอิงนัดที่ ยี่สิบ เมื่อคืน สอง คู่ แลนเปิดบ้านเอาชนะมงปริเย่ไป สองหนึ่ง ส่วนน้องแพ้ลองไป ศูนย์หนึ่ง นั่นเลยทำให้แต่ละคะแนนล่าสุดของทั้งสี่ทีมเนี่ยลองขยับมาอยู่ที่ หก มี สามสิบสอง แลนอยู่ที่ เก้า มี ยี่สิบแปด มงปริเย่กับน้องอยู่อันดับที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม มี สิบเก้า คะแนนเท่ากัน และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปคือวันอาทิตย์นี้ สี่ กุมภาพันธ์เตะกัน หก คู่ โมนาโกเปิดบ้านเจอเลอาฟลีลพบกับเครวองฟุต เม็ดพบโลลิยง แรงเจอกับตูลูส เบรสเปิดบ้านเจอนีส แล้วก็ลียงจะพบกับทางมักเซย